ออฟฟิศวันแรกมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็ออกตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะเพราะกลัวจะไปเปิดออฟฟิศต้อนรับทีมงานไม่ทันค่ะ มาถึงออฟฟิศแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือ train การไลฟ์สดค่ะทุกคนค่ะ คือตอนนี้จะจะมีทีมงานมาช่วยไลฟ์ support ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อสินค้าสอบถามสินค้าได้ปกติตามช่องทางที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ แต่จอยก็ยังมาไลฟ์บ้างนะไม่ได้หายไปไหนนะคะทุกคน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่แนะนำค่ะกันแดดหน้าเด้งใครใช้แล้วมาคอมเมนต์กันหน่อยนะ ตัวเนี้ย เอส พี เอฟ ห้าสิบ ป้องกันแสงแดดยาวนานบางเบาคุมมันกันน้ำกันเหงื่อและปรับผิวหน้าให้ bright ขึ้นหนึ่ง step ไม่ได้ผสมรองพื้นนะคะ ตอนนี้ลูกค้า request หลอดใหญ่กันหมดเลยเพราะว่าใช้ดีมากๆค่ะ ใครสนใจเข้าไปกดสั่งซื้อได้ที่ ที ที ช่องสำรองจอยเดี๋ยวจอยแท็กให้ด้านล่างนะคะ เพราะตอนนี้ช่องหลักโดนปิดตะกร้าจอยมีช่องสำรองอยู่สองช่องนะคะ ไปกดติดตามได้เลยนะจ๊ะออฟฟิศวันแรกเราก็ต้องไหว้เจ้าที่ก่อนนะคะ ให้เราเนี่ยทำมาค้าขายทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยอดขายทะลุร้อยล้านพันล้านกันไปเลยทีเดียวจ้า พิธีก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหรีมากนะคะรอยอดขายปังๆนะคะทะลุไปดาวอังคารก่อนนะคะจัดเต็มจัดหนักแน่นอนจ้ากองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องปะลาเราก็จัดลูกชิ้นผลไม้รากไม้นะคะรากไม้กินได้เหรออีจอยเออไปให้ทีมไลฟ์หรือทีมงานของเราได้รับประทานกันค่ะ ตอนแรกว่าจะซื้อแค่สองลูกค่ะ ไปไปมาๆไม่น่าจะอิ่มนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบปริบปริบปิบชึ่งค่ะแล้วก็จัดผลไม้ไปด้วยนะคะมะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมใจโยโหยี่วแล้วก็ยืนปาดลายนะคะเสยผมสวยๆอุ้ยผมเยอะจังเสร็จแล้วผูกผมก็ดีจริงๆใช้แล้วผมหน้าหนาใครสนใจมีขายนะคะ เห็นปะร้านผลไม้ลูกชิ้นเขาสะอาดน่ากินมากเขามาทุกวันเลยค่ะ และฉันก็ซื้อเกือบทุกวันนะคะทุกคนจ๋าและนี่ก็คือซื้อ <laughs> ไปกินหรือไปขายในอีจอยไม่ได้หรอกทำงานกับฉันจะต้องอิ่มค่ะ อย่าหวังว่าจะตัวผอมเพรียวเรียวชะลูดทำงานกับฉันเพราะว่าเราเนี่ยนะคะยัดเยียดการกินให้สุดฤทธิ์ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำหน้าที่ค่ะ แบกหามค่ะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็น ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนโยกกระถางต้นไม้ด้วยกูเป็นทุกอย่างอะเป็นแม่บงแม่บ้านทำได้หมดค่ะ เพราะว่าการเป็น ซี อี โอ เราต้องทำเป็นทุกอย่างค่ะหนีจากบันไดบ้านมาเจอบันไดที่ออฟฟิศโอ้พระเจ้าซอสวันนี้กูเดินลงบันไดเป็นพันเก้าแล้วก็ว่าได้นะคะ ตึกมันมีสามชั้นครึ่งค่ะทุกคนอันนี้คือชั้นครึ่งเท่านั้นนะคะ กูวางไว้ตรงนี้ก่อนเพราะกูไม่ไหวแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วค่ะเหนื่อยชิบหายเลยอุ้ยแล้วแต่งตัวไม่ได้ดูเลยว่าวันนี้นะคะต้องมาเป็นกรรมกรนึกว่าเป็น ซี อี โอ สวยๆนั่งโต๊ะทำงานนะคะแล้วชี้นิ้วสั่งเซ็นเอกสาร no no ค่ะกูเป็น ซี อี โอ ที่ว่าอึกถึกบึกบนมากค่ะทุกคนตาขากางเกงพับแล้วพับอีกก็ล่วงนะคะ ลงมาขนต่อค่ะสู้ไว้อีจอยเออกูขอคนเล็กๆไปก่อนนะคะเพราะว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้ใจสู้หรือเปล่า ไม่ไหวก็บอกมาโอ้ยเหนื่อยว่ะตอนนี้หายใจเป็นสวาสามชาแล้วประเด็นคือกูกูกูถือขึ้นมาทำไมอ่ะ <laughs> อีจอยอันนี้มึงซื้อมาไว้ต้องแบบสวนหลังระเบียงไม่ใช่หรอเดินขึ้นบันไดฟรีเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาจัดสวนตรงนี้นะคะให้แบบทีมงานทีมไลฟ์นะคะมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะชมธรรมชาติธรรมใจนะคะฟังเสียงน้ำตกมีหรอน้ำตกไม่มีอนาคตอาจจะค่ะเอ้ยตึกมีเสียงน้ำตกเนี่ยน้ำพุมันก็จะเสริมโงเฮงสิริความปังความรวยให้กระตึกเออน่าคิดไอเดียดีนะอีจอยเออเดินขึ้นเดินลงเป็นว่าเล่นเลยมึงเอ้ยนี่ค่ะฉันตั้งใจซื้ออันนี้นะคะมาไว้ที่ระเบียงห้องทำงานฉันค่ะเวลาทำงานไปเครียดๆมองดอกไม้ต้นไม้แล้วมันรู้สึกสบายตาสบายใจระบบตีนอัตโนมัติมาแล้วค่ะไม่มีมือเปิดค่ะอ้าวยังไงอีจอยที่แขวนนะ เมืองที่แขวนแขวนไหนแขวนลมแขวนอะไรอะไรซื้อมาทำไม ซื้อวางก็ไม่ได้ด้วยไม่ไม่วางไม่สวยเอายังไงยกไปเก็บค่ะอีจอยไม่เป็นไรชีวิตต้องสู้เพราะกูกู้มาเยอะค่ะสารแนซื้อมาไม่ดูเลยว่ามันไม่มีที่แขวนกลับไปแขวนที่เดิมมาดีแล้วอีจอยไป ติดแบบสลิงอะไรอย่างงี้ได้ป่ะแล้วก็ลูดเป้าลงไปเลยอ่ะเพราะว่าเหนื่อยกับการเดินขึ้นลงบันไดมากเลยอะแค่คลิปนี้ให้นับเลยว่าขึ้นลงบันไดเนี่ยเป็นร้อยขั้นแล้วก็ว่าได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาดอกอันนี้ไปแขวนที่เดิมนะคะแต่ว่า <laughs> แขวนตรงนี้ไปก่อนนะเออมันเป็นราวตากผ้าหรืออะไรสักอย่างอะแกเออแขวนตรงนี้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยหาที่จัดแต่งใหม่นะคะเป็นไงคนรักธรรมชาติธรรมใจค่ะและนี่คือระเบียงห้องทำงานฉันเป็นยังไงล่ะสวยสดงดงามอารามแท้แลตะลึงนะคะเป็นจุดพักสายตาค่ะเบิกบานหัวใจเอ็มเอ็มเต็มปีนะคะที่ฉันเนี่ยไม่ปลูกลงไปสำเร็จรูปเพราะว่าดอกไม้มันอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ตายค่ะมันมาให้เราชื่นชมแค่ประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบวันนะคะแล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนง่ายๆค่ะก็ยกทิ้งแล้วก็เอาอันใหม่มาวางตั้งไม่ต้องปลูกลงดินค่ะต้องมาคงต้องมาขูดลิปมือดำเหมือนไปขูดขี้พอดีค่ะทุกคนเป็นไงสวยขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์แล้วจ้าทุกคนสดใส ซับซ่าเดี๋ยวขอรดน้ำก่อนนะคะนี่เราซื้อแบบฝักบัวมาด้วยนะคะจอยฝักบัวนะอาบน้ำในห้องน้ำป่ะ <laughs> กูเรียกมัวไปหมดแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนอันเนี้ยจำไม่ได้แล้วว่าใส่ย่างหรอไม่ใช่อันนี้ออกโง่และออกโง่แล้วกูนะคะอ่ะรดน้ำไปค่ะให้น้องรู้สึกแบบสดชื่นเห็นป่ะน้องดูคอตกแล้วห่อเหี่ยวรู้สึกเหนื่อยกับกูเหลือเกินนะคะโอเคสวยไม่ไหวแล้วล่ะเนี่ยนะคะแล้วก็ได้เวลานะคะกองทัพเดินด้วยท้องอีจอยได้ค่ะว่ามึงเพิ่งกินลูกชิ้นกับผลไม้ไปชุดใหญ่ไปกับพริบเลยนะมึงมาหาข้าวแดกอีกแล้วเหรอนี่มึงมาทำงานหรือมึงมาตลอนกินงงมากจะจะกินร้านไหนเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวเลงแซ่บฉันก็กินไปแล้ววันก่อนอร่อยดีนะส่วนตอนนี้ท้องมันร้องว่าปลาร้าปลาร้าปลาร้าเท่านั้นนะคะก็เลยจัดตำลำยองไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะแซ่บเสด็จสะเดาขนาดไหนเมนูเขาก็มีเยอะสิ่ง everything จิงกะเบลนะคะเป็นแบบราดข้าวก็มีส้มตำยำแซ่บๆก็นัวนะคะเราก็เลือกกันไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดีแต่ผมกูดูฟูฟ่องมากเพราะว่ามันมัดไม่ได้ด้วยที่แบบเสือกใช้เซรั่มปลูกผมแล้วผมขึ้นเยอะเต็มหัวแบบนี้ทั้งแอดมินทั้งกูเนี่ยโอ้ยผมแย่งกันขึ้นเหมือนประหนึ่งว่าหนีผีปอบมาเลยค่ะทุกคนจ๋าข้าวเหนียวมาแล้วคนสวยก็ต้องกินข้าวเหนียวกับส้มตำปูปลาร้าเท่านั้นค่ะอืมตำเข้าไปโอ้โหดูหน้าตาบ่งบอกเลยว่าปลาร้ามันนัวมันแซ่บมันถึงมากๆค่ะทุกคนอยากจะใช้มือเหลือเกินนะคะแต่ว่าให้เกียรติเสื้อปาดไหล่นะคะแล้วก็นาฬิกากอล์ฟสนเจิ้นนิดนึงนะคะขออนุญาตใช้ช้อนส้อมดูเป็นผู้รักมากตีตีนแดงตะแคงตีนเดินค่ะแล้วก็เมนูตามมาเรื่อยๆเลยนะคะปีกไก่ทอดก็มาค่ะข้าวหน้าหมูสามชั้นทอดจ้ะยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะฉันมียำหมูยอไหลบัวด้วยจ้ะอยากกินมานานแล้วว่าเออเดี๋ยวรอดูหน้าตาว่ามันว่ามันจะน่ารับประทานรับประใจขนาดไหนนะคะทุกคนจ๋ามาแล้วจ้ายำหมูยอไหลบัวค่ะกับข้าวโพดหวานๆด้วยปีกไก่ทอดนะคะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะกับเจ้าของร้านกรุบๆค่ะทุกคนจ๋าตามลำยองเชิญเลยนะคะอยู่แถวมหาสวัสดิ์นะคะนนทบุรี บางกล้วยนะคะ ก็คือข้างๆออฟฟิศฉันเนี่ยแหละแก ตรงนี้ฉันก็มากินบ่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำงานกันต่อเลยนะคะ สลายปลาลงปลาร้าที่กินไปหน่อยค่ะ มาถ่ายคลิปขายเซรั่มปลูกผมสมุนไพรที่ฉันใช้จริงค่ะ ใช้แล้วผมขึ้นเต็มหัวเลยค่ะทุกคนเหมาะสำหรับคนผมร่วงผมบางผมน้อย แล้วก็มา train ไลฟ์สดนะคะ ทีมรอบเย็นค่ะ โอ้ยมีรอบเช้ารอบเย็นแล้วก็กะดึกนะคะ เจอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตื่นมาเยี่ยวตีสองนะคะ ทีมก็ยังไลฟ์ขายกันอยู่เลยค่ะสะดวกตอนไหนก็แวะมาจอยจี้แอนจอยจี้กูจะแข่งกับเซเว่นแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะลำพังไลฟ์สดคนเดียวไม่ไหวค่ะ ก็เลยต้องฟอร์มทีมขึ้นมาช่วย support ฉะนั้นใครสนใจนะคะ สินค้าสกินแคร์ดูแลผิวหน้าผิวตัวเซรั่มปลูกผม everything jingle bell กดเข้ามาที่ช่องทางจอยเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องคลอดช่องฟิตช่องลมช่องส่องผีช่องแคบมาละกัน